ก็สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะพบกับผมอีกแล้ววันนี้มาในเกมของความรุ่งโรจน์ของ Gladiator นะทุกคนนะ อ่ะทุนวันนี้300ครับผมเดี๋ยวหมุนฟรีไปเลยแล้วกัน bet 7 บาท 8 บาทนะทุกคนนะ วันนี้ไปดูชมครับผมว่ามันจะแตกมากหรือแตกน้อยนะ บอกได้เลยว่าวันนี้ยังไงผมก็ต้องแตกนะครับผมไปทำบุญมา <laughs> แตกแน่ๆนะครับไปครับผม วันนี้แตกแน่ๆครับไม่หัวผมก็สล็อตนะ <laughs> ไปครับผม230นะฮะวันนี้300นะครับผม300 300ค่าแรงขั้นต่ำ จะแตกหรือเปล่านะฮะโอ้ยมาหน่อยน้องเอ้ย แตกโชว์เขาหน่อยนะฮะวันไหนก็ไม่จ่ายนะครับ เรียนจังไหนครับว่าใจอุ้ยกูละเงิดแต่ผมก็เล่นเหมือนเดิมนะฮะทุกคนนะ ถึงจะไม่จ่ายนะครับแต่ก็เล่นเหมือนเดิมนะฮะรู้สึกว่ามันจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของผมไปแล้วนะฮะ ไอ้ลอตนะฮะ PG ของแท้ครับ เว็บนี้ของแท้นะคนนะ แตกก็จ่ายครับไม่แตกก็ไม่จ่ายครับตามระเบียบนะฮะไปครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ วันนี้ผมจะรอดนะเอาสวยสวยคูณเท่าไหร่16คูณเท่าไหร่17คูณเท่าไหร่17คูณ9ครับไปครับ17 9ครับผมเรียบร้อย156ยังดีครับผมขับมาเท่าทุนกำไร40 บาทฮะ ไม่พอใจไปต่อครับผม บ่พอใจอยากได้อีกอย่างน้อยสัก300วันนี้กำไร จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าเดี๋ยว ตลกแล้วกูนะไปครับผม จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่ากลับมาเท่าทุนครับ300ครับตอนนี้ ซื้อฟรีไม่ได้ครับ450ไม่ได้ครับเล่นต่อสักหน่อย ไปต่อครับผมไปต่อวันนี้ ต้องแตกยับยับนะฮะเสือสวยงามครับคูณ2 18 2 เป็น37 36เรียบร้อย ไปครับผม นักรบย่อมมีบาดแผลครับผมไม่มีคำว่าท้อครับวันนี้ ท้อมีไว้ให้ลิงถือนะครับลิงถือลูกท้อนะฮะส่วนผมไม่เคยท้อครับผมไปต่อครับ ไปเรื่อยครับวันนี้339ครับว่ายังไงฮะ แม่เล่นไปเล่นมา เหมือนจะย่ำอยู่กับที่นะฮะโอ้โหชีวิตนี้ ใครมีวัดดีๆบอกหน่อยแล้วกันนะฮะจะไปเสริมดวงนะครับ <laughs> ไปครับผมอ่ะซื้อฟรีเลยแล้วกัน ไปครับผม free bet 4 บาทนะฮะซื้อไป300นะคนนะไปครับผม ไปเรื่อยๆวันนี้ไปเรื่อยๆความรุ่งโรจน์ของ Gladiator ชื่อเพราะเจาะเหมาะเหม็งนะฮะ ไปฮะ8 สปินครับ เรียบร้อยอมวยตี เรียบร้อยอมวยตีเธอไม่มาเลยเหรอ9โอ้โหตัวควรแพงๆไม่เคยลงครับ เขาไม่เคยจ่ายครับผม ไปต่อครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะไม่จ่ายไม่เป็นไรครับผมไปเรื่อยๆวันนี้ บอกได้เลยว่าต้องแตกยับยับครับผมถ้าไม่แตกรู้กันครับผมวันนี้ ไปครับผม6 สปินสุดท้ายว่ายังไงครับพี่ชายฮะ สวยงามครับผมบายเรียงรายครับผมแต่เธอไม่เคยจ่ายสักทีนะโอ้โห คูณ7น้ำตาแทบเล็ดครับผม ได้5 บาทนะฮะโอ้ไปครับผมวันนี้10ไม่ลงครับ10ไม่ลงไม่เป็นไรครับผมไม่ได้ง้อครับผม ไม่ว่ากันโอ้โหชีวิตคูณ10อะไรวะเนี่ย อะไรกันครับเนี่ยนะครับโอ้โห อย่างน้อยก็ต้องแตกให้สัก400-500หน่อยก็ยังดีนะฮะโอ้โหทุนก็ไม่ได้ครับ ซื้อฟรีไป300จ่ายมา38 บาทครับ ไม่เคยจ่ายเลยนะครับ เล่นทีไรไม่เคยจ่ายครับผมแต่ไม่เป็นไรครับให้คนดูรู้ว่านะฮะผมก็เล่นตลอดไปนะ <laughs> PG ค่ายนี้มีแต่ให้นะฮะหมายถึงผมมีแต่ให้มันนะครับโอ้โห ไปครับผมเรียบร้อย ตามที่รู้กันครับผมไม่ค่อยจ่ายฮะ ก็เรียบร้อยครับผมก็ไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ